ขอบอกนะครับ ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่า เรื่องดาวเทียมเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ มันคือความมั่นคงมันคืออนาคตมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของประเทศของเรา แต่ขณะนี้ปัญหาดาวเทียมได้สร้างให้กับประเทศเกิดขึ้นก็คือเนื่องจากกสทช.จะมีการเปิดประมูลวงจรดาวเทียมโดยระบบใบอนุญาต การออกในระบบใบอนุญาตก็คือสิทธิเป็นของเอกชน แต่ในอดีตที่ผ่านมาระบบสัมปทานสิทธิเป็นของรัฐ ผมต้องย้ำกับพี่น้องประชาชนว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ให้ดาวเทียมเป็นของเอกชนอยู่ในอวกาศ ทุกประเทศทั่วโลกทุกอย่างต้องเป็นสิทธิของรัฐ สิ่งที่เกิดขึ้นมาถึงวันนี้ เป็นผลพวงจากการกระทำของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เป็นจุดเริ่มต้น หลายคนแปลกใจว่าทำไมผมเพิ่งมาฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ก็เพราะว่าเรื่องมันเพิ่งแดง ในช่วงที่เราเป็นสสเนี่ยเราเจอแต่เรื่องจำนำข้าวที่สร้างความเสียหายให้กับชาติอย่างใหญ่หลวงอยู่แล้วและเรื่องดาวเทียมนั้นเงียบนะ แต่ในช่วงที่มีการประมูลโดยกสทช.นะทำให้ประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดินทนไม่ได้ เลยต้องขนเอกสารเรื่องสำคัญสำคัญ มาร้องเรียนทุกวัน จึงนำไปสู่วันนี้ เรามาร้องครม.รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ เรามาร้อง ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง ICT ก็คือท่านปลัดกระทรวงท่านรองปลัด เรามาร้องคณะกรรมการกสทช.และมาร้องคณะกรรมการกสท.ในประเด็นที่ร้องมีอยู่4ประเด็น อันที่1ก็คือครม.ของคุณยิ่งลักษณ์ ได้มีมติเห็นชอบ ให้ไทยคมไปเจรจากับทางจีน เรื่องดาวเทียมไทยคม 7 ในตำแหน่งวงโคจรที่120องศาซึ่งทำให้ชาติเสียหาย ประเด็นที่2ก็คือ มติคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 54 เห็นชอบให้กสทช.ออกใบอนุญาตให้กับไทยคม จึงนำไปสู่มติอัปยศของวันนี้ฮะที่นำไปสู่ระบบดาวเทียมที่ใช้ระบบอนุญาตซึ่งเป็นแห่งเดียวในโลกฮะ ประเด็นที่3ก็คือ เราจะฟ้องปลัดกระทรวงและรองปลัดกระทรวง ICT ฮะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทไทยคม และประเด็นสุดท้ายคือ เราฟ้องคณะกรรมการกสทช.และกสค.ที่ใช้อำนาจในการออกใบอนุญาต ภาษาเต็มเลยนะฮะใบอนุญาตนี่ก็คือใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่3ที่ให้ใช้สิทธิ์ในการเข้าสู่วงจรดาวเทียมซึ่งไม่มีอำนาจ นี่คือ4ประเด็น และเราก็ไปร้อง ศาลคดีอาญาทุจริตเพื่อดำเนินคดีทุจริต ผมจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอีกนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเรื่องดาวเทียมที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ทำมานะ สร้างความสับสนเยอะมากเนื่องจากว่ามันจะไปเกี่ยวโยงกับ เรื่องของรัฐธรรมนูญด้วย ก็เลยเมื่อเช้านี้ก็ได้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ในมาตราที่สร้างปัญหาจากรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ก็คือเมื่อเช้าไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญในมาตรา 190 ซึ่งปกติแล้วแต่ถ้าจำได้การเจรจาระหว่างประเทศเนี่ยต้องมีการผ่านรัฐสภา แต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ให้ผ่านรัฐสภา และตอนหลังตัวเองรู้ว่าตัวเองทำผิดจะให้แก้ไขมาตรานี้แต่โชคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญขณะนั้นวินิจฉัยให้เป็นโมฆะ ประเด็นที่2ที่ร้องศาลรัฐธรรมนูญก็คือ การที่ให้ออกใบอนุญาตดาวเทียมไทยคม 7 และ 8 ในอดีต ขณะนี้ลามปามมาถึงยุคปัจจุบันนะณขณะนั้นขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 35 วงเล็บ 1 ก็คือออกใบอนุญาตซ้อน สัมปทานที่ยังมีอายุอยู่ซึ่งรัฐธรรมนูญไม่ให้ทำแล้วก็ประเด็นถัดมาจะเกี่ยวข้องกับการประมูลดาวเทียมที่จะเกิดขึ้นวันที่ 28 สิงหาคม เพราะเป็นผลพวงของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่ทำให้กสทช.มีการแก้ไขเพื่อป้องกันตนเองเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ ในการใช้สิทธิในวงจรดาวเทียมต้องเป็นของรัฐสเปซหรืออวกาศกฎหมายไทยไม่มีใครเข้าถึงนะ ศาลก็เข้าไม่ถึงแต่ ITU เป็นคนกำหนดว่าต้องเป็นหน้าที่ของรัฐไม่ใช่หน้าที่ของกสทช.เขาจึงแก้ไขให้เป็นหน้าที่ตัวเองซึ่งขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 60 รัฐธรรมนูญมาตรา 60 ของปี 60 นะ และประเด็นสุดท้าย ประกาศกสทช.ที่จะมีการประมูล วงจรดาวเทียมที่แบ่งเป็นแพ็กเกจในวันที่ 28 นี้เนี่ยก็ขัดรัฐธรรมนูญนี่คือสิ่งที่ผมไปฟ้อง ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อเช้าแล้วบ่ายก็มาเรื่องคดีทุจริตครับ แค่นี้ครับเชิญครับ
ที่บอกว่ามีบริษัทจีนเข้ามาเกี่ยวข้องมีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างไรกับคุณยิ่งลักษณ์หรือครม.ยิ่งลักษณ์
เพราะในสมัยนั้นก็คือ ถ้าตามสัญญาสัมปทานดาวเทียมไทยคม 30 ปี ในสัญญากำหนดไว้ชัดเจนว่าบริษัทไทยคมต้องส่งดาวเทียม ขึ้นวงโคจรตลอด ให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในช่วงประมาณปี 53 54 ก็ผ่านมาได้เกือบ 20 ปี ด้วยสิทธิหน้าที่ ไทยคมต้องส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจร แต่เพราะมีแผนการที่จะไปเจรจากับทางจีนก็คือ เนื่องจากเป็นดาวเทียมของฮ่องกง และครม.ยิ่งลักษณ์ก็เห็นพ้องเนื่องจากว่ามันเป็นผลประโยชน์ที่กับคนใกล้ตัว แทนที่จะบังคับให้เขาส่งดาวเทียมในระบบสัมปทานกับเอื้อประโยชน์ให้เขาไปเจรจาได้ ครับ
แล้วอย่างในชื่อรายชื่อผู้ถูกร้องอย่างคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่ะจะสามารถ ดำเนินคดีได้เหรอคะ
คือก็เป็นเรื่องของศาลครับเราเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าขณะนี้เรายื่นร้องผมมีรายชื่อให้นะฮะทั้งหมด52คนนะฮะ ใน4หน่วยงานทั้งหมด52คนซึ่งเดี๋ยวยังไงก็สามารถตรวจสอบรายชื่อที่เราจะฟ้องได้นะครับ
ปลัดหรือคนที่อยู่ในกระทรวงตอนนั้นนี่เป็นใครคะที่
ผม
เป็นปลัด
เขาเป็นปลัดกระทรวง ICT เป็นผู้หญิงฮะเดี๋ยวนะครับผมดูนิดนึงครับ ผมจำชื่อปลัดกระทรวงชื่ออะไร ปลัดกระทรวง
ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเกษียณอายุไปแล้ว
เขาเกษียณพวกนี้เกษียณไปหมดแล้วครับเพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนปี53 54 55ทุกคนเกษียณไปหมดแล้ว แต่มันก็เป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าการทุจริตที่เอาสมบัติชาติไปเป็นสมบัติของครอบครัวและสมบัติของตระกูล มันเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของ ผมใช้ว่านักการเมืองชั่วกับข้าราชการเลวที่ร่วมกัน มันก็เหมือนกับจำนำข้าวครับก็ต้องมีนักการเมืองชั่วกลุ่มหนึ่งแล้วก็ข้าราชการเลวกลุ่มหนึ่งที่สมคบกันในการทำเรื่องระบบดาวเทียมก็เหมือนกัน ต้องมีนักการเมืองชั่วและข้าราชการเลวในการสมคบร่วมกันในการเอาสมบัติของชาติมาเป็นของ ส่วนตัว และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่าเนื่องจากว่าเรื่องนี้ซับซ้อนมาก ผมใช้เวลาเตรียมตัวย้ำนะครับ ยากกว่าโครงการจำนำข้าว เพราะมันอยู่ในอวกาศ สูงจากระดับเส้นศูนย์สูตรไป 35,786 กิโลเมตรนะซึ่งคนทั่วไปมองไม่เห็นนะ ดังนั้นถือโอกาสเชิญชวนพรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกา ผมจะไลฟ์สดอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจกันวันนี้เอาเฉพาะแค่ประเด็นใหญ่ๆทางเพจของผมเองนะครับทางเพจของวรงค์เดชกิจโย โอเคนะครับ เอกสารจะมีเมื่อเช้าผมไปผู้ตรวจการด้วยแต่ไม่ได้แจ้งพวกเรานะฮะ ก็เลยแนบของเอกสารผู้ตรวจการด้วย
ยืนยันว่าเดินหน้าเอาผิดจนถึงที่สุดแม้ว่าจะ ย้อนหลังก็ตาม
อ๋อมันต้องเพราะว่ามันสร้างปัญหาถึงวันนี้นะฮะ วันนี้ประเทศชาติมีปัญหาเยอะเลยและเป็นประเทศเดียวในโลกที่เป็นระบบนี้ก็เพราะว่าเป็นมติครม.ของคุณยิ่งลักษณ์ ครับ ผมเชื่อว่ายังไงโครงการนี้ประมูลไม่ได้ เพราะประมูลถ้าประมูลได้ประเทศชาติจะเสียหายมาก คือเพราะสมัยนี้เนี่ยแม้แต่สื่อทุกคนนะทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือใช้ 5G กันหมดเพราะดาวเทียมดวงใหม่เขาจะส่ง 5G นะฮะ อะไร อ๋อ ก็ขออนุญาตขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามไลฟ์นะฮะ แล้วขอย้ำนะครับพรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกาผมจะมาอธิบายรายละเอียดให้เข้าใจเพราะเอกสารมันเยอะมากแล้วก็เราพยายามกลั่นกรองรวบรวมให้พี่น้องเข้าใจและพี่น้องจะรับรู้เลยว่าดาวเทียม มันคือชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน แล้วคุณได้ยินติดตามนะครับ 11 นาฬิกาทางเพจของผมนะฮะ